รายการต่อไปนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำหรือสนับสนุนให้ทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดนะครับ ก่อนเข้ารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Hello Go Hub แล้วก็กดติดตามช่อง Hello Go Hub ด้วยนะครับกดตรงนี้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 เลยนะครับผม
สวัสดีครับผมกลับมาเจอกับผมนะครับโกนะครับอยู่กับ Channel Hello Go Hub และที่เว็บ Slot XO Game แปดแปด นะครับผม อยู่กับโกเช่นเดิมครับวันนี้นะครับโกจะพามาแนะนำเกมใหม่ให้รู้จักกันครับอยู่ที่ค่ายเดิมครับกับค่าย พี จี Slot นะครับผม เกมเกมนี้บอกเลยนะครับว่ามันอยู่ในค่าย พี จี ค่อนข้างจะนานแล้วแหละแต่มันก็เป็นเกมใหม่สำหรับเรานะครับผมไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นมันนะครับแต่ว่า ครั้งนี้คือมาแล้วเจอสะดุดตาครับผม กับตัวนี้เลยครับผม คลิกเข้าไปครับไอตัวที่เป็นอ่าไว้ไอที่เป็นหัวมังกรอะ ไว้ไวไฟอ่ะไวไฟใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาไม่เจอ เดี๋ยวขอซูมแป๊บนึงครับผม อ่ะนี่ครับเจอแล้วครับผม เฮ้ยกว่าจะเจอ คลิกเข้าไปเลยครับ นี่ครับผมไว้ครับผม เรียกไว้ดอกไม้ไฟเวอร์ดอกไม้ไฟไว้นะครับผม เข้ามาแล้วนะครับรูปร่างหน้าตาเกมจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ ก็ ก่อนจะเล่นนะครับก็เข้าดูตารางการจ่ายเงินของมันก่อนนะฮะ โอ้อันนี้จะเป็นดอกบัวครับเป็น scatter ครับผมดอกบัวโคตรสวยเลย ไม่ อ่านะครับก็จะเป็นการอ่ามี feature นะครับถ้าได้ scatter สามอันแบบนี้หรือ ถ้าเป็นไว้ก็จะได้คูณไปนะครับก็เหมือนกับเกมเกมอื่นแต่ไม่แน่ใจว่าเกมนี้มีการซื้อ feature หรือเปล่าอ่ะไม่มีการซื้อ feature นะครับผม โอเคชอบนะครับเกมที่ไม่มีการซื้อ feature เพราะว่ามันไม่เปลืองนะฮะ โอเคครับผม ขอปั่นไปก่อนเชี่ย เกมแรกของผมนะ เอาเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยจริงวะเนี่ย ตลกละ ตลกแล้วครับตลกแล้วครับ ชิบหาย เปิดมาก็จั่วเลยครับผม เฮ้ย ตกใจอ่ะ หาเอ้ย เอาหกครับ ไว้มาแล้วครับผม มาแล้วครับพัม เรียบร้อยครับผมเก้าสิบบาทก็แรกมาแล้ว ไม่ไม่ได้ตั้งตัว เออไม่ไม่ได้ตั้งตัวไม่ใช่โคตรช็อกอ่ะ เอ้ย เอ้ย รัวไหมโอ้โหไม่โคตรรัว เฮีย เจ็ดแปดเก้าหนึ่งร้อยครับผม สองไหม สองเปล่า สองร้อยมา สามปะ ไม่ถึงอ่ะ สองร้อยสี่สิบครับผม นี่แค่หมุนไปกี่รอบหกรอบเองมั้ง ดีครับผมได้อยู่ครับผม สามสิบบาท สี่ครับ สาม อุ้ยครับได้แถมอีกสองบาท สองครับผม หนึ่งเอ้ย เอเท <laughs> แม่งยอมใจจริงๆอ่ะ เปิดจั่วมาแม่งจั่วได้ scatter สามอันเออเอาสิ เอาสิเอาสิให้มันรู้ว่าเกมไหนเป็นเกมไหน เชี่ยโคตรช็อก ไว้ยังไม่หมดนะข้างบนอ่ะ โอ้โหมันน่าจะเด้งอ่ะเสียดายไว้มาเป็นแถบเลยครับ แต่อันนี้คือดีนะเวลาไว้มันมามันจะมาเป็นแถบไว้แล้วเวลามันหมดเห็นปะมันจะหมดทีละขั้นละขั้นละขั้นถ้าสมมติเราได้เด้งอะนะ ปุ๊บอืม โคตรรักเลยครับ scatter ดอกบัว เอาอีกเหรอ ผมว่าไม่น่าจะให้ละเห็นไหม ผมว่ามันไม่น่าจะให้ละ มันก็จะแตกมาเรื่อยๆแบบนี้ครับผมนี่ครับ เฮ้ยเกมนี้มันแบบไว้มันมาแบบเป็นชุดอ่ะมันมาเป็นชุดเป็นชุดนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบไว้อย่างผมมากครับผม ขอบคุณครับที่ขอบคุณที่ตามหากันเจอครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ใครที่เข้ามาดูโกครั้งแรกนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel Hello Go Hub ไว้ด้วยนะครับกดใจ เอ้ยกดถูกใจและกดติดตามเพจไว้กดติดใจ กดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะครับ Channel ไว้ด้วยนะครับรวมถึง อ่าแฟนเพจครับ Hello Go Hub แล้วครับโอ้ยแม่งลุ้น scatter ชิบหาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดอ่ากดแชร์ด้วยนะครับกับเพจ Hello เว้น Go Hub และช่องหนึ่งนะครับ TikTok ครับ Hello เว้น Go Hub เหมือนกันนะครับผม แล้วก็วิดีโอนี้นะครับผมโกจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับตอนนี้ไม่โคตรบันเทิงเลยครับแม่งบันเทิงแต่แรกเลย ไม่แนะนำหรือสนับสนุนให้ทำตามทุกกรณีนะครับผมเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีที่รับชมอยู่นะครับต้องมีผู้ปกครองนะครับให้คำแนะนำนะครับ โอ้ย แล้วถ้าใครอยากจะเข้ามาเล่นเกมนี้เหมือนโกนะครับยังยังช็อกเลยตอนนี้ก็ลิงก์ด้านล่างครับผมกดแล้วไปเข้าไปสมัครกันให้เรียบร้อยครับแล้วเข้ามาเจอกันที่ห้อง พี จี Slot และเกม อ่า Wi-Fi นะครับ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi นะครับผมเข้ามาเจอกันที่ห้องนี้ได้ครับเกมนี้นะครับ อุ้ยกันหน่ำครับผมเรียบร้อยครับตอนนี้ หายใจไม่ทันไอ้เชี่ยแค่ โอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ยสองแล้วทุกคน สามครับ สี่ ห้าไหม ห้ามาแล้วห้ามาแล้วเสียงสั่นเลยเว้ย หกมาไหมจ๊ะหกแล้วจ้า โอ้แม่ง เจ็ดแล้วจ้าเว้ยเจ็ดแล้ว คิดว่าจะไปแปด ศาสตร์เอ้ย เอาละครับผม ก็สนุกสนานกันนะครับกับเกมนี้ครับมาลองใหม่ปั่นไม่ถึงกี่นาทีเองหกนาทีเองเนี่ย แต่ขนาดนี้นะโอ้ต้องยอมใจแล้วแหละเฮ้ยแล้วก็ฝากเกมเกมนี้ด้วยครับมาใหม่ครับเกมใหม่มาแรงกับไวไฟนะครับผม Wi-Fi ครับผมเกมพุของเรานะครับแล้วก็อยากจะให้โกเล่นเกมไหนครับผม inbox เข้ามาในแฟนเพจ Hello เว้นโกครับและก็ Channel Hello เว้นโกครับด้วยนะครับรวมอีกช่องทางหนึ่งการติดตามครับผมกับช่อง TikTok Hello เว้นโกครับเหมือนกันนะครับผม วิดีโอนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะครับไม่สนับสนุนให้ทำตามด้วยนะครับผู้ชมที่มีอายุที่มีผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับควรได้รับคำแนะนำวันนี้เป็นไรไม่รู้ไม่พูดผิดพูดถูก แล้วก็ใครอยากเล่นเกมนี้เหมือนโกนะครับลิงก์ด้านล่างโกได้แปะไว้แล้วนะคุณแล้วนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับทุกคน